ไหน ๆ พูดถึง iPhone หนึ่ง แล้วผมขอเตือนภัยด้วย iPhone สิบห้า หน่อยได้ไหม อันนี้ไม่ใช่ความผิดอะไรของ Apple นะครับ แต่ว่าเป็นเว็บที่ผมไปเจอมา และผมคิดว่าอันนี้ต้องบอก
ฮะ
เพราะว่าตอนนี้ภัยใกล้ตัวเยอะ
รอรอรอ
เว็บไซต์นี้ชื่อ เอ็ม ที ซี เกม ดอท คอม ไอ้เว็บไซต์เนี่ยมันเป็นผลค้นอันดับหนึ่งเวลาเราพิมพ์คำว่า Gift Card
อ๋อ
เข้าใจคำว่า Gift Card เนาะ
อ่า
เวลาซื้อบัตรเติมเงินนะต่างประเทศ
บัตรเติมเงิน
อืม
เนี่ยเขาเรียก Gift Card
ใช่
ผมเพิ่งจะมาเล่น Xbox Series X Xbox เนี่ยมันนอนอยู่บ้านผมนานแล้วเพิ่งจะเสียบมันลองเล่นดู
เออ เพิ่งได้เล่น
เออ นี่ผมพอเล่นปุ๊บมันก็ต้องเติมตังค์เพราะว่าลืมนึกไปว่าไอ้บัตรเครดิตเนี่ยเนื่องจาก
อ่า
Xbox ไม่ได้เปิดให้ที่เมืองไทยใช่ไหม
นี่ไงนี่ไงอ่า
อ่า
คือ Microsoft Thailand มีมานานแล้ว สี่สิบ ปีแล้วแต่ Xbox Thailand เนี่ย
อืม
Official ไม่มา มันเลยทำให้ไม่มีการเลือกประเทศไทยอยู่ในการ
อ่า
set up
นี่
ก็มีใกล้สุดก็คือไต้หวันหรือสิงคโปร์ใช่ไหม
อืม
อืม
นี้พอเราไม่ได้เลือกประเทศไทยเนี่ยเราใส่บัตรเครดิตไทยเดิมที่อยู่ใน Account Microsoft เนี่ย
มันไม่ตัดเงิน
อืม
มันไม่ตัดมันไม่แสดงผลตรงนี้เลย
อ๋อ
ผมก็เลยเอ๊ะ
โอ้
อย่างนี้ต้องซื้อ gift card แล้วเอา search หน่อย Xbox Gift Card ก็เจอเว็บเนี่ย
อ่า อ่า
เอ็ม ที ซี Game
เป็นไง
ก็ดูหน้าตาน่าเชื่อถือนะ
ดูมาตรฐานดิ
ดูสิ ออกมามีแบบ gift card ที่สแกนแบบที่เขาขายตามห้างต่างประเทศอะ
อ่า
แล้วก็ดูแล้วก็มันก็มันก็ถูกต้องมีทริปอ่า Trust Pilot สี่จุดเจ็ด ดาวนะ
นี่
มี Apple Store Google Play แอป Huawei Gallery ด้วย
เออ
อ่าแต่ทั้งหมดนี้กดไม่ได้เลยนะฮะ หมายความว่าพอจะกดไปดูเช็คเรตติ้งที่ต้นทางจริงกดไม่ได้ไม่ใช่ลิงก์นะฮะ
ไม่มีอะไรเลย
เป็นภาพหลอกขึ้นมา
อืม
แล้วก็ App Store นี่พอ search ปุ๊บไม่มีอยู่จริง จิ้มก็ไม่ไป
อ่า
อ่าทีนี้พอเราเลือกปุ๊บอ่าสิบเหรียญ
ครับ
ก็ประมาณสาม สามร้อยกว่าบาทไทย
ครับ
อืม
มันก็มีขั้นตอนการจ่ายอันหลากหลายเลยผูกบัตรเครดิตด้วย
ครับ อ่า
แต่ผมก็นึกเผื่อใจไว้นิดหนึ่ง
อืม
ผมก็เลยใช้ True Money
อ่า
อ่ะ
อ่า True Money นี่
โอ้ย safe safe safe
safe เพราะว่าถ้าโดนก็โดนแค่นั้นน่ะมันไม่
มันมี
ครับ
มาผูกพันกับบัตรเครดิตใช่ไหม
อ่าควบคุมได้
ผมก็ใช้ True Money ซึ่งเขาก็มี คิว อาร์ Code ไทยด้วยนะ ผูกกับบัญชีธนาคารอะไรเงี้ย
อ่า
เสร็จปุ๊บพอจ่ายปึ้ง ก็มีอีเมลมา อีเมลก็วิ่งมา
เป็นไงฮะ
ดีอีกเหมือนกันใช้ Xbox ใช่ไหมก็เลยใช้เมล Microsoft ซึ่งไม่ใช่เมลหลักผม
นี่ อ่า
ทีนี้อันนี้ Microsoft ใช่ไหมตอนที่เราลงทะเบียนใช่ไหมแต่ปรากฏว่านี่ฮะมาให้ยืนยันตัวตน มาให้ส่งเบอร์มือถือ เพื่อที่จะ approve สองแบบถ่ายภาพกับบัตรตัวเราแล้วก็ให้ส่งให้เขาด้วย
โอ้
แล้วก็ไม่ใช่ระบบการเหมือนกับพริบตา สาม ครั้งหรืออะไรไม่ใช่
ไม่ใช่
ให้อัปโหลดภาพพร้อมบัตรเราส่งไปเบอร์
เอ๊ะ
อ๋อ
โทรศัพท์เลยผมบอก
เอ๊ะมันดูเหมือนปล้นๆไงไม่รู้นะ
ไอ้นี่ไม่ใช่ละผมสังหรณ์ใจแบบเคยขนหัวลุกแบบจากเท้าถึงหัวใช่ไหม
มันวาบขึ้นมา
มันโดนแล้วเว้ยแม้มันเป็นสามร้อยกว่าบาท
นี่
แต่ก็รู้สึกเจ็บใจ
อ่ะ
วิ่งเข้าไปที่ Microsoft Account แล้วไปดูที่
อ่า
Privacy
ฮะ
Sign in Activity
ฮะ
กิจกรรมการ Sign in ของเรา โอ้โห มาบนหน้าจอนี่ปับปับปับ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
จากเยอรมัน จากเนเธอร์แลนด์ จากอะไรยิงเข้ามาใหญ่
เฮ้ยโอ้โห
พยายามจะเข้าด้วย username ที่ผมใส่เข้าไปโอ้โห
เออเออเออ
อันนี้ถือว่าโหดมาก ข้อดีของระบบ Microsoft คือพอ ไอ พี มันเป็น ไอ พี ปลอม
อ่า
มันบันทึกไว้ให้จริง แต่มันมัน revoke ไม่ได้ คือมันแก้ไม่ได้
อ่าอ๋อ
มันแก้เราไม่ได้ แต่ว่ามันก็จะมาโชว์ให้เห็นว่ามีกิจกรรมนี้ยิงเข้า
ก็คือเขาเห็นว่ามันมี unauthorized login เข้ามาแต่
มา อ่า
อ่า
ว่ามันไม่มี โอ ที พี มันก็เลยเข้ามาไม่ได้
ถูกต้อง ถูกต้องสรุป
อ่ามันก็เลยค้าง
อ่า
ผมก็ไม่ได้เสียหายมากไปกว่า
อยู่ตรงนั้น
สามร้อยกว่าบาทกลัวว่าถ้าไม่เล่าเรื่องนี้
ใช่
ถ้าผมจะมาหวงศักดิ์ศรีบ้าๆบอๆของผมเนี่ยเดี๋ยวคน
อ่า
เดี๋ยวคนอื่นจะโดน
อื่นจะโดนด้วย ฉะนั้นต้องบอก การซื้อ Xbox อ่า Gift Card หรือ Gift Card ใดๆก็ตาม
ฮะฮะ
สรุปฮะไอตัวที่ผมจ่ายไป
ครับ
ผมจ่ายผ่าน True Money ใช่ไหม
ครับ
พอผมกดก็ไปใน True Money Wallet ฮะ
ฮะ
เขามีซื้อได้เลยผ่านช่องทาง Official เขามีอยู่แล้ว
เอา อปฏิโถ
ไม่ต้องไปโอนให้ไอเว็บหลอกนี่เข้าตรงนี้เรากด
เออ
see all นะ แล้วมันจะมีเรื่องของ
มีของ Xbox ด้วยเหรอ
มีนี่มีตรงนี้เลยให้ดูนี่ ก็คือ buy
อยู่ใต้ลูกตา
buy gaming buy gaming card
จุดใต้ตำตอใกล้เกลือกินด่าง
จุดใต้ตำต่อนี่ดูมีกี่ค่ายอะนี่ Xbox ก็มี
เฮ้ยมีทุกอย่างเลย
มีอยู่แล้ว และผมก็เล่นได้โดยการซื้อตรงจากเขานี่แหละฮะ
อ่า
ถูกกันด้วยเหลือแค่สามร้อยสี่สิบบาท
เอาถูกกว่าเดิมอีก
ถูกกันนิดนึงนี่เขาลดเหลือสามร้อยสี่สิบนี่
อ่า
อ่าฮะ
ผมรู้สึกว่าเออซื้อกับแพลตฟอร์มเนี่ยมันถูกต้องกว่าซื้อผ่านเว็บ
เออ ดีกว่า ใช่ใช่ใช่
อ่านี่ต้องระมัดระวังไหนๆพูดเรื่องนี้แล้วเป็นสิ่งที่ผมเจอมา
ครับ
มีอีกหนึ่งการเจอฮะคุณปูเป้วอร์ดรอฟก็ส่งข้อความหาผม
อ๋อเลยฮะฮะ
เดี๋ยวพี่หลำถือเป็นผมแล้วกันและผมเป็นคุณปูเป้นะเดี๋ยวโต้ตอบ
อ่ะสมมติสมมติสมมติอ่าได้ได้
คุณหนุ่ยสวัสดีค่ะพี่ปูเป้เองมีเรื่องคุณแม่จะมาเตือนภัยเป็นอุทาหรณ์ค่ะคุณแม่โดนหลอกให้โอนเงินไปลงทุนค่าเงินโดยผู้ร้ายเข้ามาตีสนิททางแอป WeSing
เฮ้ย
จำได้ไหมคุณคุ้นไหม
อะไรอ่ะ
WeSing เนี่ยโลโก้เนี้ยแอปร้องเพลงคาราโอเกะข้ามโลก
อ๋อ อ๋อ
สามารถเอาคนจากคนละซีกโลกกันมาร้องเพลงเดียวกันได้
โอ
แอ้ป WeSing อันนี้สุดยอดมากคนชอบคาราโอเกะ
ย ทำไมแล้วแอปนี้แอปปลอมเหรอ
แอปจริงฮะ
ร้องเพลงจริง
อันนี้คนละกรณีกับ เอ็ม ที ซี Game ของผมอันนั้นเนี่ยเว็บปลอมใช่ไหม
อ่า อ่า
แต่อันนี้คือแอปจริง
อ่า
แต่ฟังต่อฮะ
ครับ
เนื่องจากคุณแม่อายุเจ็ดสิบสองชอบร้องเพลงผ่านแอป
ฮะ อ่า
ให้ดอกไม้เพื่อนๆไปไปมาๆมีความสุขดี
เออดีดี
คนร้ายเข้ามาหลอกคุยทางไลน์แล้วก็มีการหลอกให้ลงทุน
อ๋อ
โดยหลายคนปลอมมาคุยคุณแม่ใน WeSing ประมาณ ห้าถึงหก คนแต่คุณแม่ได้ไปคุยไลน์อยู่หนึ่งคน
อ่า
ก็เลยเกิดค่าเสียหายทั้งหมดเกิดขึ้นเป็นจำนวน สี่แสน บาท
โอ้โห
โอ้โห
ลงทุนไปเยอะด้วย
ขณะนี้ดำเนินเรื่องกับตำรวจอยู่อยากฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ว่าภัยมันใกล้ตัวกว่าที่คิดอย่าปล่อยให้คนแก่เล่นไลน์อยู่คนเดียว
ฮะ เออ
หวังว่าทุกๆคนจะปลอดภัยจากเรื่องนี้นะคะขอบคุณค่ะ
แม้แต่สังคมคนร้องคาราโอเกะ
อืม
มันยังมีพวกมิจฉาชีพแฝงตัวอยู่เออมันทำเป็นมาร้องใกล้ๆเรามาร้องเพลงเดียวกับเราแล้วก็แหมคุณยายเสียงเพราะจังเลยนะคะอะไรเงี้ยตีสนิท
อ่า ใช่ อ่า คุณยายยังสาวอยู่เลยนะอายุไม่ถึงเจ็ดสิบสองหรอก
เออ นี่
ผมจะบอกว่าอันนี้เป็นหนึ่งในการหลอกลวงที่เรียกประเภทว่า romance scam
Romance scam เออ
อ่าคือเข้ามาตีสนิทจริงๆอาจจะไม่ใช่รูปแบบเพลงอย่างเดียวมาแชทไลน์มาคุย
อ่า ได้
แล้วเดี๋ยวนี้นะฮะถ้าคุณไปดูพวก inbox อ่า message request นะ
ครับ
อันเนี้ยอย่าหลงเชื่อเลยนะ
ฮะ
คือ Facebook เนี่ยมันก็กลั่นกรองเราได้ดีก็เหมือน
ครับ
Microsoft อ่ะพอ ไอพี
อืม
ไม่ใช่ไม่ไม่ให้ access แต่ว่าบันทึกไว้ว่าเข้ามาเราจะได้รู้ว่ามีการโจมตีเกิดขึ้น
ใช่ อ่า อ่า
แต่ใน Message Request นะครับทุกวันนี้คุณกดที่หน้าสแปมนะครับ
เป็นไงฮะ
สวัสดีค่ะเป็นยังไงสบายดีไหมคะทักทายค่ะหน้าตาแต่ละคนสวยๆทั้งนั้นขออนุญาตไม่กดนะฮะเพราะว่าเอาจริงๆอาอาจจะเป็นหน้าจริงอย่างเนี้ยน้องไมร่ามาลอย
นี่ อ่า อ่า เออ
รู้จักเขาใช่ไหม
ไม่รู้จัก
แชมป์ Thailand Got Talent คนแรกไงปีแรกก็
จริงเหรอแต่ใช่ตัวเขาหรือเปล่าไม่รู้อ่ะเออ
ไม่ใช่อันนี้ผมแคปไปแจ้งคุณแม่เขาแล้วผมเป็นเพื่อนคุณแม่ของน้องไมร่าใน Facebook คุณแม่ก็ขอบคุณมากเลยแล้วก็เนี่ย
นั่นไง นั่นไง ใช่
report Facebook ไปจนมือจะหักอ่ะ Facebook มันก็แบบไม่ผิด
เออ
standard community ของเรา และผมบอกเลยนะ ถ้า Facebook นะ จะดำเนินธุรกิจอยู่ในเมืองไทย
เออ
แล้วไม่จริงจังกับการแก้ปัญหาพวก romance scam หรือว่าพวกหลอกลงทุนหรือ
ถูก
การที่มีคนมีชื่อเสียงจำนวนมากที่เอาภาพถูกเอาไปใช้
อ่า
แล้วไปลงทุนนั่นลงทุนนี่
อ่า
ตอนนี้เปิดไปนี่หุ้นด็อกเตอร์นิเวศนู่นนะคือมาเต็มไปหมดคุณธ
ใช่ มาเต็มไปหมด
เออ
นินและเจอหมดอ่ะ
โอ้โห
แล้วถ้าเกิดไม่กระทำการตรงนี้อย่างจริงจังนะ
ฮะ
ผมว่าอันนี้ไม่ได้เป็นการดำเนินธุรกิจในประเทศไทยอย่างจริงใจนะฮะ
ใช่
คือคุณจะให้คนไทยเดือดร้อนจากแพลตฟอร์มคุณโดยคุณไม่คิดจะแก้อะไรเลยเหรอ
นะฮะ ใช่
ซื้อของผ่านแพลตฟอร์มโดนหลอกแพลตฟอร์มยังจ่ายแทนคุณให้
เออ
อืม
ยังยอม rebate เนี่ย TrueMoney แจ้งแล้วเขาก็จะ
นี่นี่ อ่า
rebate ให้ผมนะ
ใช่
Microsoft Thailand ผมส่งเรื่องไปอเมริกาเลยก็คือคุณดอม
ครับ
คุณดอมอาพานุสมุทรโคจร
อ่ะ
เป็น Head of Xbox ตอนนี้รับรู้แล้วเขาบอกเดี๋ยวเขาจะดำเนินการไปปิดไอ้
ฮะ ฮะ
อ่ะ
connection นี้
นี่นี่
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร แพลตฟอร์มอย่าง Facebook กลับเฉย
เฉย
report ปุ๊บเฉย
นั่งเฉย เฉย
ซึ่งอันนี้ผมก็รู้สึกเฮ้ยมันมันควรจะเรียกร้องอะไรหรือเปล่าว่า
ควร มันควร
ไม่ไม่มาจัดการ และรูปของคนจริงที่เขาถูกเอาไปแอบอ้างเนี่ย
โอ้โห
อ่า
น่าเป็นห่วงเขามาก
มาเลยครับ มาเลยครับ ไอทีที่คุณอยากรู้ เข้ามา ไฮเทค มาเลยครับ มาเลยครับ เรียนรู้เรื่องราวไอทีเรียนรู้เรื่องราวไอที